เป็นตัว ปลา ตัวบอกนะครับ แต่งหน้าด้วยตัวพาสลีย์สดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอม สุดท้ายด้วยพริกไทย แล้วก็เกลือนะครับ เป็น spicy white wine sauce เดี๋ยวเรามาปรุงตัว ซอสของตัว หน่อไม้นะครับหน่อไม้ขาว
ต้องเอาแต่ตรงนี้
บอกแล้วให้เอาผ้าคาดคอที่ ตัวนั้น น้ำ dressing ของตัว หน่อไม้ขาวนะครับก็บีบมะนาว ประมาณครึ่งลูกของของตัว เลมอนเลย แล้วก็เอาเม็ดออกเลย เพราะมันนั้นตัวน้ำสลัดของคนที่กินเข้าไปมันจะมีความขม ปลาแม่เขาไม่สดต้องร่วน
ไปอันนี้
ถ้าเราไม่สดก็กรอบ แล้วก็กระเทียม ประมาณ สองช้อนชา แล้วเราก็ใส่ ไข่ น้ำมันหอม ตัว น้ำตาลก็เป็นน้ำน้ำเชื่อมคือน้ำตาลเราผสม แล้วเราก็เคี่ยวตัวน้ำซอสประมาณสามสิบวินาที ตัวปลาเล็กๆนะ ลองเอาอีกทีหนึ่ง กินข้าวเลย
ลง อีกน้อย
นี่ก็เป็นตัวหน่อไม้ฝรั่ง ใช้ซอสพริกลาบตอนจบ นี่ก็เป็นตัวคาเวียร์ ตัวหน่อไม้ ถึงเราตบท้ายด้วย Black Truffle อันนี้คือการทำซอสตัวปลานะครับ เริ่มต้นด้วยใส่ น้ำมันมะกอก ต่อด้วยกระเทียม มะกอกดำ ขอบคุณครับ ตัวแตงกวาดอง เกเปอร์ครับ ต่อด้วยแอนโชวี แน่นอนที่ขาดไม่ได้ ตัวซอสพริกครับ ปรุงรสด้วยไทยเกลือเลยตามสไตล์ของอาหารฝรั่ง เศร้าใจ ก็เป็นเมนูหลัก ครบสี่เมนู
ก็คัดแต่เพื่อน อ่าเพื่อนไม่ insert อาหารเสร็จ
แต่งแต่งจ้างแต่งจ้าง ใช่แต่งจ้าง
ประมาณนี้
นัดกันนัดก่อน
หรือหรือไม่ต้อง
insert insert กล้องแคบเราได้ insert
หรือไม่ต้องก็ต้องพยายามดู กล้อง ต้องต้อง ต้องจับ กล้องก็ลำบากที่บอก
เก็บข้าว
แต่แต่ต้องก็พอประมาณ
เก็บข้าวเก็บข้าว ตัวตัวไหนจะเก็บเป็นแพ็คหมูได้ก่อนนะไม่ต้องปิดไม่ต้องเป็นเดี่ยวเลยเพราะเดี่ยวยังไงตัวไหน สี่เมนูเอาให้อยู่ในเฟรมเดียวมันจะได้คิ้วว่ากันไป ความจริงกล้องพี่เอสามารถที่เห็นแล้วเข้าไป ได้เลยที่ว่า ที่ ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเลย ครับแต่ยังไม่ใช่ พี่พี่เอผมขอแค่กว่านี้หน่อย
ได้ได้
แค่แล้วสูงขึ้นนิดนึงพี่ครับครับผม
เอานี่
ใส่ใส่ เราเติมขวดซอสให้เหมือนเดิมเลย ดีนะ ดูรอยเรียบร้อยนะเช็คขอบจานดีๆ
ผมไม่ค่อยชอบ
โอเคไหม
ผมไม่ค่อยชอบ
ต้นต้นต้น